โล test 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 ทดสอบทดสอบ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมจะพามาดูลูกลอยตัวที่สาม ตัวที่สามนี่มันจะสั่งให้มอเตอร์ทำงานสองตัว ดูวงจรพอดูออกไหมครับว่ามันจะสั่งงานได้อย่างไร อ่า นี้เรารู้ไหมว่าครับว่าลูกลอยตัวที่สามอยู่ตรงไหน cursor หายไปไหนวะเนี่ย ลูกลอยตัวที่สามคือตัวนี้ครับ แต่ผมจะเขียน mark ตัวมันไว้เป็นสีฟ้าสีฟ้าครับ ก็เป็นลายที่สามสิบ
ลงไป
ลายที่สามสิบมันไปสัมพันธ์กับตัวไหน ผมจะทำเป็นช่องดูให้ ดูจะได้ดูง่าย
อ่าน
ๆมันจะไปสัมพันธ์กับ ลายที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมาล็อกตัวเอง
โอ้ สวดมนต์มันจะออกจะสั่งให้เราเลย
แล้วก็ สามสิบสอง สามสิบสองก็ไปสตาร์ท
ทุ่มทุ่มเรื่องมันขึ้นมันเพราะว่า
สตาร์ทให้ ลูกลอยตัวที่สี่ทำงานได้ด้วย แล้วก็มีตัวไหนอีกครับมีห้า ห้าก็มาดูลายที่ห้า ที่ห้าคือลายตัวนี้ดูครับมันก็จะไปสตาร์ทให้วงจร วงจรของ magnetic ทำงาน อ่ะมาดูลายที่ ไหนที่ผมเขียนไว้ในตารางดูในตารางนะครับว่า หน้า contact ปกติเปิดเนี่ยมันจะไปสั่งงานให้ลายไหนให้ดูตามตารางนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือลายที่แปดลายที่แปดก็มาดูดูลายที่แปดที่ผมเขียนเป็นลายที่แปดไว้นี่ ตรงนี้ก็มาสตาร์ทให้วงจรอีกวงจรทำงาน สรุปแล้วลูกลอยตัวที่สามเนี่ย มันมีหน้าที่ไปสั่งให้มอเตอร์ทำงานสองตัวพร้อมกัน เพราะอะไรเพราะเพราะว่าน้ำมันขึ้นระดับสูงถึงลูกลอยตัวที่สามแล้วเนี่ยก็คือต้องให้มอเตอร์ทำงานสองตัวมันถึงจะได้ทัน ไม่งั้นจะท่วม จะทำงานยังไงเดี๋ยวผมไล่ดูก่อน เวลาลูกลอยทำงานปั๊บ คือตัวที่สองต้องทำงานก่อน เห็นไหมครับ ถ้าไล่ดูย้อนหลังก็ตัวสีเขียวนะอะไรสีเขียวนี่ต้องทำงานก่อน ต่อวงจรให้ก่อน ห้าหกต่อห้าเก้าต่อวงจร พอลูกลอย ถูก trig หรือมันท่วมเกินลูกลอยมันก็จะต่อตลอด แต่ถ้ามัน trig ครั้งเดียวมันก็จะล็อกตัวเอง เห็นไหมครับ ล็อกตัวเอง อาร์ หนึ่ง ซี หนึ่ง มาดูลายที่สามสิบเอ็ดลายที่สามสิบเอ็ดนี่ก็คือ ล็อกตัวเอง ถึงลูกลอยจะต่ำลงแล้ว แต่มันก็ยังทำงาน เพราะว่ามันล็อกตัวเองแล้ว interlock แล้ว ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ต่อลูกที่สี่ครั้ง พร้อมที่จะให้ลูกที่สี่แสดง error ส่วนตัวที่สี่นี่ก็จะเป็นรีเลย์ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ดี ไอตัวนี้ก็จะไป trig ให้วงจร buzzer ทำงาน นะครับก็จะไล่เป็นทีละ step ไปอย่างนี้ มาดูมาดูว่ามันสตาร์ทยังไง ในเมื่อตัวนี้เป็นลูกลอยตัวที่หนึ่งต่อแล้วครับ ต่อวงจรต่อลายมาให้เรียบร้อยแล้ว ในโหมด auto ในโหมด auto เราบิดมาตรงนี้อยู่แล้ว ขาสามขาสี่ต่อวงจรทำให้ไฟ สองร้อยยี่สิบลงมา ลงมานี่อยู่แล้ว ไอ้ตัวนี้ตัวที่สองตัวที่สองน้ำท่วมอยู่แล้วต่อครับต่อ ต่อเสร็จลาย ลายก็จะวิ่งลงมาเป็นสองร้อยยี่สิบมา ผ่านตัวไหนครับผ่านสองตัวเลยเพราะสตาร์ทสองตัว มีหน้า contact หกกับสิบ กับเจ็ดกับสิบเอ็ดนี่ก็จะต่อวงจรทำให้ไฟลงมาข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างได้ทั้งคู่ครับ มาทั้งคู่ ตัวนี้แหละครับตัว หนึ่ง อาร์ เอ หนึ่ง อาร์ เอ เราไปดูที่ว่า หนึ่ง อาร์ เอ คือของอะไร เห็นไหมครับเป็นรีเลย์โหมด auto ถ้าเป็นโหมด auto นี่ก็คือต่อวงจรให้เลย จากที่ contact ปกติถ้ามันไม่ทำงานก็เก้าถึงหนึ่งต่อถึงกัน ตอนนี้ไม่ใช่เปลี่ยนเป็น เอ็น ซี เป็น เอ็น โอ ก็คือขาเก้า ก็จะไปต่อกับขาห้า เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับหน้า contact ขาสิบจากที่ไปต่อกับขาสองก็จะมาต่อที่ขาหกทำให้ ลายวิ่งมาได้ ลายวิ่งมาได้มาผ่าน overload overload ไม่ตัดยังไงก็แม็กทำงานทั้งคู่ นี่นะครับ คือการทำงานของลูกลอยตัวที่สาม พอจะเข้าใจไหมครับ ผมไล่ให้ดู ตัวที่สามครับวันนี้ผมจะเน้นตัวที่สามอย่างเดียวเลย ทำให้มอเตอร์ทำงานได้สองตัวเพราะ ลูกลอยตัวที่สามลองไล่ดูนะครับ ไม่น่ายากไม่น่ายาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ